ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ วันนี้มาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ วันนี้แอมมาเสยผมใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ เป่าผมแห้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่ลืมนะคะที่จะบำรุงผมเรานะคะ ด้วยตัวนี้ค่ะ แอมใช้ตัวนี้นะคะ นางมีชื่อว่า HBalanzeSerum นะคะ เป็นเซรั่มที่แอมใช้บำรุงผมมาได้สัก สาม เดือนละ แล้วรู้สึกว่ามันดีมากๆนะคะ ดีแบบไม่บอกต่อไม่ได้แล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนอะแอมจะเป็นคนผมตรงเนี้ย คือแบบมันเหมือนคนหัวล้านอะตอนนี้คือเห็นไหมลูกผมเยอะมากแม่ เยอะมากแม่ ผมหนามาก แอมก็เลยแบบเอออยากมาแนะนำบอกต่อว่านางใช้ดีมากๆ เพราะว่านางเนี่ยเป็นสารสกัดที่ได้มาจากธรรมชาตินะคะ แอมมั่นใจในประสิทธิภาพ ส่วนประกอบสำคัญเลยคือคาฟิซิลค่ะ จากประเทศแคนาดา ตัวนี้ได้รับรางวัลระดับโลกเลยนะ แล้วก็มีสารสกัดอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลงก์ตอน สารสกัดจากดอก false daisy saw palmetto สเต็มเซลล์จากแอปเปิลคือรวมๆแล้วกว่า แปด ชนิดเลยอะใช้แล้วไม่ต้องกลัวแพ้ เพราะว่าตอนนี้นางอ่อนโยนนะคะ ปลอดภัยแล้วก็มีอย.ด้วยนะ มาเดี๋ยวแอมจะใช้ให้ดูเลยนะคะ เพียงแค่เราเนี่ยหยดไปนะคะ ตรงโคนผมเราอะนะคะ ตรงรากผมอะไรพวกนี้หยดไปเลย ประมาณนี้นะคะ เราก็นวดนะคะ คลึงๆให้ทั่วหนังศีรษะของเรา นางก็จะเข้าไปช่วยฟื้นบำรุงนะคะ ผมที่แห้งเสียลีบแบนเนี่ย ให้นุ่มสลวยสวยงามนะคะ ผมหนาดกดำมากขึ้นนะคะเนี่ยก็นวดๆวนไปนะคะ สัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ใช้ได้ทั้งเช้าเย็นเลยนะคะ หลังสระผมเนี่ยก็นวดได้เลยทันทีนะคะ คือด้วยความที่แบบเราใช้ชีวิตเร่งรีบใช่ปะแบบทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศอย่างเงี้ย ก็คือต้องดูดีตลอดเวลา เพราะว่าต้องเจอลูกค้าไหนจะประชุมไหนจะพบปะผู้คนนะคะ เราก็ต้องแบบมีความมั่นใจนะคะ ไหนจะทำผมบ่อยๆอีกอะคือใช้เคมีทำร้ายผมมาตลอดนะคะ ก็ต้องมีการบำรุงอ่ะแล้วก่อนปิดคลิปวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาสรุปเลยว่า HBalance ตัวนี้นะคะ คือแอมใช้มาประมาณ สาม เดือนแล้วนะ นางจะมี สาม ระยะนะ คือแรกๆที่แอมสังเกตได้ก็คือว่าตอนแรกเนี่ยนางจะช่วยแบบว่าฟื้นฟูหนังศีรษะของเรานะคะ และเส้นผมเนี่ยให้กลับมามีสุขภาพดี เมื่อก่อนที่มันร่วงบ่อยๆแค่สางก็ร่วงแค่สางแบบหลุดติดมือตอนนี้ไม่มีนะคะเห็นปะก็คือมันช่วยแบบว่าทำให้รากผมเราแข็งแรงมากขึ้นในช่วงแรก แล้วพอเดือนที่สองเนี่ยใช้แล้วเราสังเกตเลยว่าผมอะแข็งแรง แข็งแรงมากขึ้นนะคะ เหมือนมันมีเกราะป้องกันผมอะคือสังเกตได้ง่าย ๆ ว่าผมอะหนาเส้นใหญ่นะคะ เห็นปะมันเส้นใหญ่มากๆ แล้วก็เส้นอ้วนท้วนสมบูรณ์ <laughs> คือแบบเห็นได้ชัดเลย แล้วพอเข้าเดือนที่สามนะคะ อันนี้แอมก็เข้าเดือนที่สามเหมือนกันเห็นไหม คือรากผมขึ้นเยอะมากนะคะ ตัวนี้มันกระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมอะทำให้เรามีลูกผมอะหนาขึ้นเยอะขึ้นแบบเนี้ย คือแบบเฮ้ยมันมันได้ผลจริงๆ แต่ก็ต้องใช้เวลานะคะ แอมก็ไม่ใช่แบบว่าโอ๊ยสามวันเจ็ดวันผมขึ้นก็ไม่ใช่นะ คือแอมก็ใช้เวลาตั้งสามเดือนนะคะ กว่าที่จะมารีวิวให้เห็นกันขนาดนี้ว่าผมดีขึ้นมากจริงๆนะคะ เห็นปะไม่แห้งไม่ชี้ฟูนะคะ ดูแบบสุขภาพดี ดูผมแบบเป็นคนผมสวยไปเลยอะแล้วเวลาเราผมสวยผมสุขภาพดีเงางามดกดำแบบเนี้ย มันก็ทำให้เราดูหน้าเด็กลง ยังไงวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย